ครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงทำนายฝันวันนี้ ฝันว่าได้อุ้มเด็กเพศหญิงที่หน้าตาน่ารักน่าชังหรือมีความน่ารักเนี่ยเกิดขึ้นนะครับสำหรับเด็กเพศหญิงคนนี้นะครับแล้วเจ้าชะตาและเจ้าดวงแห่งความฝันนี้เองเนี่ยเป็นผู้ได้อุ้มเด็กคนนั้นเป็นผู้ได้โอบกอดเด็กคนนั้นนะครับเป็นผู้เอาเด็กคนนั้นมาอุ้มเกิดขึ้นส่งผลอะไรต่อเจ้าดวงและเจ้าชะตาแห่งความฝันบ้างเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันว่าได้อุ้มเด็กเพศหญิงนี้ส่งผลในทางไม่ดีนะครับในนี้เองเนี่ยส่งผลถึงเรื่องของความหนักใจส่งผลต่อเรื่องของการโยกย้ายส่งผลต่อเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครับในนี้เองเนี่ยส่งผลว่าเจ้าชะตากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ร้ายแรงเกิดขึ้นเช่นกำลังมีคนปองร้ายกำลังมีคนจะโกงคุณกำลังมีคนจะหักหลังคุณกำลังมีคนคอยแอบแทงข้างหลังคุณรวมถึงนะครับมีโอกาสที่คุณจะถูกนอกใจกับเรื่องของความรักด้วยนะครับมีเกณฑ์สำหรับการถูกนอกใจมีเกณฑ์สำหรับการถูกบอกเลิกมีเกณฑ์สำหรับการถูกหักหลังกับเรื่องของความรักครับดวงชะตาของคุณเนี่ยเด่นชัดมากว่าการเจอกับเหตุการณ์ประเภทนี้นะครับหรือว่าการเจอกับสถานการณ์แบบนี้เองเนี่ยส่งผลในเรื่องของความทุกข์ใจนะครับหรือส่งผลในเรื่องของความเสียใจด้วยนะเพราะว่าการฝันว่าได้อุ้มเด็กนะครับแต่ในนี้เองเนี่ยเด็กคนนั้นเราไม่ได้รู้จักนะครับเราไม่ได้เห็นหน้าตาของเขาเราจำเขาไม่ได้ว่าเขาคือใครนะครับและเด็กคนนี้เองเนี่ยไม่ใช่เด็กที่เกิดขึ้นในบ้านของเราไม่ใช่ลูกของเราไม่ใช่หลานของเรานะครับไม่ใช่วงศาคณาญาติของเราผมตอบเลยว่าดวงของเจ้าชะตากำลังจะถูกปองร้ายกำลังจะถูกคิดร้ายกำลังจะถูกทำร้ายทางใจเกิดขึ้นหรือมีคนกำลังจะหักหลังคุณหากคุณที่มองกับเรื่องของการลงทุนอยู่มีคนชักชวนเกิดขึ้นผมตอบเลยว่าช่วงนี้ห้ามลงทุนทุกประเภทครับห้ามลงทุนทุกประการครับรวมถึงนะครับเพื่อนร่วมงานคนใกล้ชิดเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่น่าไว้ใจสำหรับคุณเขาจะนำพาความเสียใจและความเหนื่อยใจมาให้คุณเองอาจจะต้องแบกรับภาระกับเรื่องของงานอยู่แต่เพียงผู้เดียวทำงานเหนื่อยอยู่แต่เพียงผู้เดียวทำงานหนักอยู่แต่เพียงผู้เดียวแบบนั้นนะครับส่งผลลบต่อเจ้าชะตานะครับและส่งผลลบทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมัวหมองและขุ่นมัวเกิดขึ้นทำให้ผลงานไม่โดดเด่นทำให้ไม่เป็นที่จับตามองนะครับและรวมถึงหน้าที่การงานเองเนี่ยก็มีเกณฑ์สำหรับการโยกย้ายด้วยนะครับ ในที่นี้เองเนี่ยด้วยความที่เจ้าชะตานะครับและเจ้าดวงเนี่ยฝันว่าได้อุ้มเด็กก็จริงแต่ไม่ได้เห็นว่ารูปลักษณ์รูปร่างหน้าตาเด็กคนนั้นเนี่ยคือใครนะครับแปลว่าดวงของการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าดวงแห่งการพลัดพรากเนี่ยมันมาเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาแล้วแปลว่าดวงของคุณเองเนี่ยหนึ่งจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานเกิดขึ้นหรือการโยกย้ายเรื่องของการงานครับสองเลยคือ อกหักรักคุดนะครับจะมีปัญหาเรื่องของความรักนะครับมีเกณฑ์โดนบอกเลิกมีเกณฑ์โดนบอกจากมีเกณฑ์โดนบอกห่างไกลนะครับลำดับที่3นะครับคือการพัดพรากเกิดขึ้นพัดพรากนี้เองเนี่ยชัดเจนมากว่ามันคือการพัดพรากที่เกี่ยวข้องกับการพัดถิ่นการโยกย้ายถิ่นการเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่นะครับการไปอยู่ไกลบ้านการไปอยู่ไกลถิ่นนะครับการไปอยู่ไกลต่างประเทศนะครับหรือว่าการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เองเนี่ยส่งผลเสียต่อเจ้าชะตาคือการไปไม่รอดนะครับหรือว่าการส่งผลในทางลบเกิดขึ้นอันนี้ตามหลักนะครับตามหลักเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฝันประเภทนี้เองเนี่ยในศาสตร์ปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยนะครับหรือว่าตามหลักโบราณแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องดีนะครับหรือว่ามีเรื่องมงคลเนี่ยเกิดขึ้นการฝันตามหลักโบราณนะครับหรือว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยโบราณแล้วเนี่ยชัดเจนมากว่าการฝันถึงเด็กเพศหญิงนะครับหรือว่าการฝันถึงเด็กได้อุ้มเด็กเพศหญิงเนี่ยนับตามอายุเพศนะครับหรือว่านับตามเพศเกิดขึ้นถ้าเจ้าชะตาหรือเจ้าดวงนะครับแห่งความฝันนี้เจ้าคุณเองเนี่ยเป็นเพศหญิงเกิดขึ้นผมตอบเลยว่าคุณจะมีโชคดีนะครับกับเรื่องของการฝันถึงเด็กเพศหญิงแล้วได้อุ้มเด็กเพศหญิงคนนี้นะครับจะมีโชคลาภกับเรื่องของการงานจะมีโชคลาภและสิ่งดีๆจากเรื่องของการงานนะครับจะมีคนอุปถัมภ์เรื่องของการงานจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเรื่องงานมีการปรับตำแหน่งเกิดขึ้นมีการโยกย้ายงานเกิดขึ้นมีการปรับเรื่องของการเลื่อนขั้นนะครับและได้รับโอกาสดีๆเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะครับผมตอบเลยว่าหากเจ้าชะตาเป็นเพศหญิงนะครับแล้วได้อุ้มเด็กเพศหญิงอีกตอบเลยว่าเป็นผลดีตามหลักโบราณนะครับหรือคำทำนายโบราณนี้เห็นชัดว่าดีครับลำดับที่2นะครับคือถ้าเจ้าชะตานะครับเป็นเพศชายนะครับแล้วได้อุ้มเด็กเพศหญิงผมตอบเลยว่าคุณกำลังจะได้ลงเอยกับเรื่องของความรักครับกำลังจะได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่เหมาะสมนะครับเจอคนที่เหมาะสมกับดวงชะตาเจอคนที่ใช่สำหรับดวงชะตากำลังจะได้แต่งงานกำลังจะได้สร้างครอบครัวกำลังจะได้มีภรรยากำลังจะได้มีครอบครัวอย่างแท้จริงกำลังจะได้บุตรเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับผมตอบเลยว่าเป็นผลดีต่อเจ้าชะตามากและรวมถึงหากเจ้าชะตาเป็นเพศชายแล้วฝันถึงเด็กเพศหญิงได้อุ้มเด็กเพศหญิงเกิดขึ้นแปลว่าเด็กที่จะมาเกิดกับดวงชะตาของคุณเป็นบุตรคนแรกของคุณคือจะเป็นเพศหญิงครับแบบนั้นนะอันนี้ก็ส่งผลตามหลักโบราณและตามหลักโหราศาสตร์ไทยเองแล้วส่งผลด้านดีทั้งหมดเลยนะครับเมื่อฝันถึงเด็กเพศหญิงหรือได้อุ้มเด็กเพศหญิงเกิดขึ้นหากตามหลักปัจจุบันแล้วเนี่ยผมตอบเลยว่าคำทำนายตามหลักปัจจุบันเนี่ยจะส่งผลต่อด้านชีวิตณปัจจุบันและด้านของปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานและเกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยเช่นกันนะครับแบบนั้นเนาะอันนี้ก็เป็น คำทำนายนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฝันว่าได้อุ้มเด็กเพศหญิงนะครับและเป็นเด็กที่น่ารักน่าชังแต่จำหน้าเขาไม่ได้นะครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันได้เลยครับฝันถึงเด็กเพศหญิงเช่นกันนะครับหรือว่าได้อุ้มเด็กผู้หญิงเช่นกันนะแต่ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยอายุ1ขวบนะครับได้อุ้มเด็กผู้หญิงอายุ1ขวบเกิดผลอะไรกับเจ้าชะตาและเจ้าดวงแห่งความฝันบ้างเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันว่าได้อุ้มเด็กผู้หญิงนะครับที่อายุ1ขวบนี้คุณกำลังจะมีเรื่องของกรรมเก่าเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องครับกรรมเก่าในที่นี้เองเนี่ยส่งผลอะไรต่อเจ้าชะตาบ้างนะครับแปลว่ากรรมเก่านะครับหรือว่ากรรมที่ติดตัวคุณมาทั้งอดีตชาตินะครับหรือว่า ปัจจุบันชาติก็ดีเนี่ยผมตอบเลยว่ากำลังจะก่อผลเกิดขึ้นณเวลานี้ครับแปลว่าในห้วงแห่งความฝันนี้เจ้าชะตาเนี่ยมีทุกข์กับเรื่องของการได้รับกรรมเกิดขึ้นนะครับและจะได้รับผลกรรมนี้ส่งผลต่อเรื่องของปัจจุบันด้วยนะครับในที่เองเนี่ยส่งผลเรื่องอะไรนะครับส่งผลเรื่องงานครับการงานไม่สำเร็จไม่ก้าวหน้ายังไม่เห็นผลดีนะครับมีคนจ้องจะแทะกินนะครับหรือว่ามาขจัดคุณออกไปจากตำแหน่งตรงนั้นหรือกำลังจะผลักคุณออกไปจากตำแหน่งหน้าที่การงานตรงนั้นนะครับหรือกำลังจะทำร้ายคุณแอบแทงข้างหลังนะครับหรือยัดเยียดยัดข้อหาอะไรบางอย่างให้กับคุณเกิดขึ้นกรรมเก่าเข้ามามีผลกับชีวิตนะครับถ้าเป็นเรื่องของการเงินเองช่วงนี้เองเนี่ยมีวิกฤตกับเรื่องของการเงินครับเงินไม่พอใช้เงินไม่พอจ่ายใช้เงินมือเติบนะครับส่งผลต่อเจ้าตาณเวลานี้เลยคือการเงินไม่ดีเลยการเงินมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเพราะเหตุมาจากการใช้เงินหรือว่าการใช้มากจนเกินไปหรือใช้เครดิตบางอย่างมากจนเกินไปเลยทำให้เป็นหนี้เป็นสินนะครับปลดหนี้ได้ยากปลดหนี้ไม่สำเร็จไม่เจอทางที่ปลดหนี้ในทางที่ดีไปขอหยิบยืมขอคนรอบข้างขอคนรอบตัวนะครับจะมีปัญหาผลพวงเรื่องของการเงินทำให้ชีวิตลำบากครับหากเป็นเรื่องของความรักเองเนี่ยต้องระวังเรื่องของคำพูดมากๆครับเพราะช่วงนี้เองเนี่ยกรรมเก่าที่เข้ามาครอบงำชีวิตของคุณจะส่งผลเรื่องของความรักในทิศทางไม่ดีครับความรักของคุณจะมีปัญหานะครับทะเลาะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงนะครับถึงขั้นรุนแรงทั้งความรักนะครับทั้งคนในความสัมพันธ์ความรักและเพื่อนฝูงนะครับจะส่งผลในเชิงลบทั้งหมดเลยและไม่ควรลงทุนกับเรื่องอะไรนะช่วงนี้ครับเพราะกรรมเก่าเนี่ยเข้ามาครอบงำดวงชะตาของคุณทำให้ดวงชะตาของคุณช่วงนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนทุกประเภทครับไม่เหมาะกับการลงทุนทำธุรกิจใดๆณช่วงนี้ทุกประเภทครับจะส่งผลเสียจะทำให้ชีวิตคุณไม่ก้าวหน้าจะทำให้ชีวิตของคุณลำบากนะครับการเงินเองก็จะส่งผลระยะยาวเกิดขึ้นนะครับตลอด1ปีครับเพราะว่าการฝันว่าได้อุ้มเด็กนะครับอายุ1ขวบนี้จะส่งผลต่อเจ้าชะตาจำนวน1ปีเกิดขึ้นกรรมเก่าเข้ามาครอบงำคุณตลอดทั้งปีกรรมเก่าเข้ามาครอบงำคุณจนถึงเดือนเกิดครบรอบอีก1ครั้งแบบนั้นนะครับจะส่งผลลบต่อเจ้าชะตาเมื่อเจ้าชะตา ฝันถึงเด็กผู้หญิงนะครับหรือได้อุ้มเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นอายุ1ขวบเกิดขึ้นนะครับส่งผลด้านลบทั้งหมดเลยนะครับแต่หลักๆเลยนะส่งผลต่อเรื่องของการพูดคุยและการเจรจาครับช่วงนี้เองเนี่ยระวังเรื่องของการมีปากเสียงระวังเรื่องของการพูดคุยนะครับเพราะการพูดคุยไม่เป็นผลดียิ่งงานที่เกี่ยวข้องกับงานที่เป็นอาชีพเซลล์อาชีพต้องพูดกับลูกค้านะครับอาชีพจะต้องค้าขายกับลูกค้าอาชีพต้องพูดต้องบิ้วต้องปลอบประโลมนะครับหรือว่าต้องคุยเพื่อให้ได้ทรัพย์เกิดขึ้นต้องค้าขายทรัพย์ชิ้นใหญ่ต้องขายของชิ้นใหญ่แบบนั้นผมตอบเลยว่าไม่เป็นผลดีทุกประการครับยอดขายคุณจะตกครับยังไม่มีทิศทางที่ดีกับเรื่องของการเงินครับและรวมถึงเพื่อนร่วมงานก็แอบแทงข้างหลังนะครับหรือว่าประสงค์ไม่ดีสำหรับคุณเกิดขึ้นต้องระวังทั้งเรื่องของใจระวังทั้งเรื่องของการเงินระวังทั้งเรื่องของสุขภาพจิตนะครับและระวังกับเรื่องของคนรอบตัวด้วยนะครับช่วงนี้ตลอด1ปีนะครับจะเป็นผลสำหรับดวงชะตาและมีผลสำหรับเรื่องของอายุไขด้วยเช่นกันนะครับระวังอุบัติเหตุที่จะเข้ามาเกิดกับคุณด้วยแต่ไม่ใช่อุบัติเหตุใหญ่นะครับจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับหกล้มลื่นล้มนะครับแบบนั้นแขนหักขาหักแบบนั้นนะครับจะส่งผลต่อดวงของเจ้าชะตาเมื่อเจ้าชะตาฝันถึงว่าได้อุ้มเด็กอายุ1ขวบครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันได้เลยครับฝันว่าได้อุ้มเด็กผู้หญิงน่ารักนะครับฝันว่าได้อุ้มเด็กผู้หญิงน่ารักส่งผลอะไรต่อดวงชะตาและเจ้าชะตาแห่งการฝันบ้างเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันว่าได้อุ้มเด็กผู้หญิงน่ารักนี้ส่งผลดีต่อเจ้าชะตาครับช่วงนี้จะเป็นดวงแห่งความขาขึ้นนะครับทุกประเภทเลยครับการเงินการงานความรักนะครับส่งผลดีต่อเจ้าชะตาโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตสูงมีโอกาสอะไรใหม่ๆมีพลังงานใหม่ๆมีสิ่งดีๆใหม่ๆมีพรสวรรค์ใหม่ๆมีการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นถือว่าเป็นผลแห่งความสำเร็จครับการอุ้มเด็กเพศหญิงตรงนี้มันหมายถึงความอุตสาหะและความอดทนและความพยายามนะครับการอุ้มทรัพย์ชิ้นนี้การอุ้มเด็กคนนี้เองเนี่ยส่งผลต่อพลังแรงกายส่งผลต่อพลังแรงใจส่งผลต่อความอุตสาหะแปลว่าดวงชะตาของคุณหากกำลังลงทุนทำอะไรบางอย่างอยู่นะครับจะเป็นผลแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นความสำเร็จมาเยือนต่อชะตาชีวิตของคุณหากคุณกำลังคิดว่าจะทำกำลังศึกษาอยู่ณเวลานี้และกำลังวางแผนเพื่อการศึกษาต่อและรวมถึงการศึกษาตรงนี้เองเนี่ยจะส่งผลอะไรให้กับดวงชะตาแปลว่าคุณกำลังจะเรียนจบครับกำลังจะได้ผลแห่งการเรียนรู้ได้ผลแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นได้ผลแห่งความมุมานะอุตสาหะและพยายามแปลว่าความสำเร็จของคุณมันบรรลุผลความพยายามของคุณมันบรรลุผลเกิดขึ้นประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตั้งใจนะครับการต่อสู้การแข่งขันนะครับการลุยการทำในสิ่งอย่างนั้นนะครับจะส่งผลดีต่อดวงชะตาและทำให้คุณเองประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับด้านดีๆเนาะคือความสำเร็จทุกประเภทเลยครับความรักเองเนี่ยถ้าช่วงนี้กำลังมีปัญหากับเรื่องของแฟนและความรักอยู่ช่วงนี้จะประสบความสำเร็จคือการได้กลับมาเป็นการคบกันหรือว่าการได้กลับมารักกันอีกครั้งครับในนี้เองเนี่ยก็ส่งผลต่อเจ้าชะตา ทั้งเรื่องของการงานด้วยเช่นกันนะครับการงานก็มีความก้าวหน้านะครับสำหรับการงานณปัจจุบันเองเนี่ยหากคุณทำตำแหน่งนั้นอยู่ก็มีเกณฑ์ว่าประสบการณ์ของคุณความสามารถของคุณอายุงานของคุณเหมาะสำหรับการเลื่อนขั้นและการปรับตำแหน่งครับจะได้รับการโปรโมทแล้วก็มีคนสนับสนุนคุณในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะครับแปลว่าดวงชะตาของคุณจะประสบความสำเร็จนะแล้วก็เห็นผลดีสำหรับเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะครับแต่ในกรณีเดียวกันเนี่ยก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะว่าจะมีปัญหากับเรื่องของคนใกล้ตัวนะครับในนี้เองเนี่ยหมายถึงคนใกล้ชิดเช่นลูกบุตรแฟนนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าญาติพี่น้องคนใกล้ตัวพยายามรักษาน้ำใจกันนะครับเพราะเจ้าชะตาที่ฝันประเภทนี้นะครับหรือว่า ฝันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้อุ้มเด็กเพศหญิงเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนอารมณ์แรงจะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับจะสู้ด้วยตัวเองจะลำบากด้วยตัวเองจะไม่ยอมให้ใครมาช่วยเหลือง่ายๆจะต้องต่อสู้ด้วยตัวเองจะต้องใช้ความสามารถด้วยตัวเองจะต้องใช้พลังแรงกายพรสวรรค์และความสามารถที่มีเพื่อต่อยอดกับชีวิตเลยทำให้ตัวเองเนี่ยมีความฮึกเหิมในใจนะครับหรือว่ามีความเจ้ายศเจ้าอย่างบางอย่างเลยทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมักจะมีปัญหากับคนใกล้ตัวนะครับมักจะมีปัญหากับคนใกล้ชิดนะครับเช่นแฟนความรักคนในครอบครัวลูกบุตรญาติพี่น้องลูกหลานแบบนั้นนะครับระวังให้ดีนะครับระวังคำพูดให้ดีระวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาให้ดีนะครับเพราะในนี้เองเนี่ยมันจะส่งผลให้กับคุณในระยะยาวด้วยนะครับรวมถึงโชคลาภเองเนี่ยก็มาจากความสามารถครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับว่าดวงของตัวคุณเองเนี่ยมักจะต้องช่วยเหลือตัวเองต้องใช้ความสามารถของตัวเองนะครับหรือว่าใช้ความพยายามของตัวเองเพื่อได้สิ่งนั้นนะแปลว่าเป้าหมายของคุณสำเร็จและบรรลุผลนะครับเห็นผลดีสำหรับดวงชะตาเมื่อฝันถึงว่าได้อุ้มเด็กเพศหญิงที่น่ารักครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันได้เลยครับฝันว่าได้อุ้มเด็กทารกเพศหญิงนะครับฝันว่าได้อุ้มเด็กทารกเพศหญิงส่งผลอะไรต่อเจ้าชะตาและเจ้าดวงแห่งความฝันบ้างเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันว่าได้อุ้มเด็กทารกเพศหญิงนี้ส่งผลดีต่อเจ้าชะตานะครับช่วงนี้เองเนี่ยชีวิตคุณจะมีความสุขมากๆจะมีเรื่องแฮปปี้มากๆจะมีความสุขในทุกๆมิติเลยครับทั้งเรื่องของสุขภาพใจก็ดีสุขภาพกายก็ดีนะครับและสุขภาพจิตเองก็ดีนะมีผลดีทั้งหมดเลยครับชีวิตช่วงนี้มีความรื่นรมมีการแบบมีความสุขนะครับในที่นี้เองเนี่ยก็จะหมายถึงว่ามีความสุขในชีวิตประจำวันก็ดีมีโอกาสเร็วๆนี้จะได้ท่องเที่ยวนะครับมีโอกาสได้ปลดปล่อยความรู้สึกภายในนะครับหรือว่ามีโอกาสได้พักผ่อนระยะหนึ่งเกิดขึ้นแปลว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงมีความสุขกำลังแฮปปี้กับชีวิตนะครับกำลังมีความสุขกับชีวิตณปัจจุบันนะครับแปลว่าตัวคุณเองกำลังอิ่มเอมกับความสุขเกิดขึ้นฝันว่าได้อุ้มเด็กทารกเพศหญิงเนี่ยแปลว่าคุณกำลังมีบุญนะครับมีบุญที่ทำให้ชีวิตมีความสุขเงินงานก็ไม่มีปัญหานะครับ ความรักก็ happy ดีนะครับรวมถึงชีวิตประจำวันเองเนี่ยก็กินอิ่มนอนหลับมีความสุขสุขภาพจิตดีได้ดูหนังที่ชอบได้พักผ่อนในที่ที่ชอบนะครับได้ relax กับตัวเองเกิดขึ้นแปลว่าชีวิตคุณช่วงนี้ happy และดีมากๆครับแต่ในกรณีเดียวกันก็จะส่งผลลบด้วยเช่นกันนะครับมีคนจ้องอิจฉาคุณอยู่มีคนจ้องที่จะทำร้ายจิตใจคุณอยู่มีคนที่จะคอยแอบแทงข้างหลังแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะครับอิจฉาคุณอยู่ห่างๆนะครับมองคุณอยู่ห่างๆมองคุณอยู่ไกลๆเกิดขึ้นแอบส่องคุณอยู่ห่างๆอิจฉาคุณไม่ชอบคุณเกลียดคุณเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้เองเนี่ยมีความสุขก็จริงนะแต่ว่ามันก็เหมือนมีความขัดใจมีมารผจญบางอย่างอยู่แบบนั้นนะครับแต่ในกรณีเดียวกันเนี่ยก็ส่งผลดีต่อเจ้าชะตาแน่นอนนะครับช่วงนี้คนโสดเองนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักเองเนี่ยช่วงนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตเกิดขึ้นนะครับหรือและเป็นคนที่รู้ใจคุณด้วยแปลว่าคุณกำลังจะพัฒนาจากสถานะคนคุยเนี่ยได้เป็นแฟนได้เป็นความรักได้เป็นคู่ครองเกิดขึ้นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นผลดีมากๆนะเพราะด้วยความที่ชีวิตช่วงนี้เนี่ยมัน happy มากๆนะครับแล้วมีความสุขมากๆกับชีวิตเนี่ยคิดอะไรก็สมหวังคาดหวังอะไรก็สมหวังนะครับอยากให้เขารักเขาก็รักนะครับอยากให้เขาไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบแบบนั้นนะครับแต่ กรณีเดียวกันเนี่ยจะส่งผลดีต่อความรักเป็นหลักเลยนะครับแฟนก็จะรักคุณมากขึ้นนะครับในที่เองเนี่ยก็จะหมายถึงว่าเข้าอกเข้าใจกันได้คุยกันได้ปรับความเข้าใจได้เรียนรู้จักกันมากขึ้นสถานะคนคุยก็ได้เลื่อนขั้นเป็นแฟนเป็นความรักเป็นคู่ครองจากเพื่อนที่เคยห่างไกลก็จะกลับมารักกันจากคนที่เคยห่างไกลก็จะได้กลับมาเจอกันนะครับหรือว่าคนเก่าๆที่ห่างหายกันไปก็จะได้กลับมาเจอกันนะช่วงนี้นะครับผมกล่าวเลยว่าเป็นผลดีทุกประการนะแต่ในที่เองเนี่ยอย่าพยายามทำให้ใครรักเรานะครับเพราะช่วงนี้เองเนี่ยมันมีคนเข้ามารักคุณอยู่แล้วแหละนะครับมีคนเข้ามาสนับสนุนคุณแล้วก็เกื้อหนุนคุณอยู่แล้วนะครับแต่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปทำให้ใครรักเพราะมีคนที่คอยจ้องคุณอยู่นะครับหรือว่าคอยจ้องที่จะคิดร้ายหรือคิดอคติกับคุณอยู่หากคุณ ทำตัวน่ารักมากจนเกินไปหรือว่าทำตัวให้คนอื่นรักมากจนเกินไปเนี่ยก็จะมีผลร้ายตามมาด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นผลในเชิงลบด้วยให้ทำตัวปกติครับเพราะช่วงนี้เองเนี่ยเป็นช่วงรีแลกซ์สำหรับชีวิตนะครับทำจิตใจให้สบายและมีความสุขกับชีวิตประจำวันนะครับสิ่งดีๆก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเองเมื่อเจ้าชะตานะครับฝันว่าได้อุ้มเด็กทารกเพศหญิงเกิดขึ้นส่งผลดีทุกประการและชีวิตสดใสมากยิ่งขึ้นครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันเลยครับฝันว่าได้อุ้มเด็กเพศหญิงแต่อ้วนจ้ำม่ำนะครับฝันว่าได้อุ้มเด็กเพศหญิงแต่อ้วนจ้ำม่ำส่งผลอะไรต่อเจ้าชะตาและเจ้าดวงแห่งการฝันบ้างเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันประเภทนี้นะครับตามหลักโบราณและตามหลักโหราศาสตร์ไทยเองแล้วคุณจะเสียของรักครับคุณมีโอกาสที่จะเสียของรักเกิดขึ้นกำลังที่จะเสียของที่คุณรักนะครับเช่น แฟน ความรักคู่ครองนะครับทรัพย์สินสมบัตินะครับแบบนั้นนะทั้ง 5 ประการนี้มีเกณฑ์ที่จะเสียของรักมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียเกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่จะพลัดพรากเกิดขึ้นโดนมิจฉาชีพขโมยเกิดขึ้นหรือมีเกณฑ์ทำบางอย่างตกหล่นและพลัดพรากเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับในนี้เองเนี่ยส่งผลต่ออุปสรรคและปัญหาสำหรับชีวิตด้วยช่วงนี้เองเนี่ยไม่ดีเลยนะครับในนี้เองเนี่ยแม้คุณเองจะได้อุ้มเด็กที่มีความจ้ำม่ำนะครับหรือว่ามีความอวบอ้วนมีความน่ารักก็ตามแต่มันก็จะเป็นแค่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นคุณเคยอิ่มเอมกับของบางอย่างคุณเคยอิ่มเอมและมีความสุขกับของชิ้นนั้นเช่นโทรศัพท์มือถือใหม่นะครับบ้านหลังใหม่นะครับรถคันใหม่นะครับรวมถึงแฟนใหม่คนรักใหม่คุณอาจจะมีความสุขและอิ่มเอมกับของชิ้นนั้นหรือชิ้นสิ่งของนั้นๆแค่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นแต่ถัดจากนั้นเองเนี่ยเขาจะสร้างความลำบากให้กับคุณในนี้เองเนี่ยก็หมายถึงการพลัดพรากการจากลาการสูญเสียการทำหายการถูกตกหล่นนะครับหรือการเลิกลาเกิดขึ้นเพราะเด็กที่อ้วนจ้ำม่ำแล้วคุณได้อุ้มอยู่นี้มันส่อถึงความหนักอึ้งภายในใจส่อถึงความหนักอึ้งทางกายภาพนะครับส่อถึงความหนักอึ้งในวิบากกรรมนะครับหรือว่าความทุกข์ทางใจเกิดขึ้นทุกข์นี้มันถูกกดทับดวงชะตาของคุณอยู่แปลว่าคุณกำลังจะสูญเสียของชิ้นนั้นไปนะครับหรือเบื่อหน่ายของชิ้นนั้นแล้วหรือเบื่อหน่ายและทุกข์ใจกับของชิ้นนั้นแล้วมันจะส่งผลลบต่อดวงชะตานะครับช่วงนี้เองเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ติดขัดไปหมดไม่ว่าจะทำอะไรมองการอะไรอยู่ณเวลานี้ก็ติดขัดไม่เป็นผลดีนะครับไม่สำเร็จไม่ลุล่วงไม่ได้ผลดีไม่ได้ตามที่คาดหวังไว้ไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนาไม่ได้ในสิ่งที่ตั้งใจนะครับในที่นี้เองเนี่ยมันส่อไปที่เรื่องของความโชคร้ายด้วยนะครับช่วงนี้เองเนี่ยคุณจะมีมนต์ดำนะครับหรือมีโชคร้ายเนี่ยเข้ามาครอบงำชีวิตของเจ้าชะตานะครับรวมถึงในที่นี้เองเนี่ยก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับว่ามีคนคิดอคติมีคนคิดร้ายมีคนคิดประสงค์ไม่ดีมีคนจ้องจะทำร้ายมีคนจะทำร้ายจิตใจคุณเกิดขึ้นผมบอกเลยว่ามันส่งผลต่อความรักด้วยนะครับความรักของคุณจะมีปัญหาความรักของคุณจะทำให้ทุกข์ใจเกิดขึ้นเพราะมันมีการพลัดพรากมีการจากลาเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นผลนะครับสำหรับการฝันว่าได้อุ้มเด็กตัวอ้วนจ้ำม่ำเพศหญิงนะครับในที่เองเนี่ยส่งผลต่อความทุกข์ใจเพราะว่าเด็กคนนี้เองเนี่ยมีความหนักอึ้งมีความถ่วงนะครับเลยทำให้ชะตาชีวิตของคุณเนี่ยช่วงนี้ถูกกดทับโดยบางเรื่องถูกกดทับโดยความเสียใจถูกกดทับโดยความรักที่มีปัญหาถูกกดทับโดยของชิ้นนั้นที่มันสูญหายและเสียใจเกิดขึ้นกับของและทรัพย์ที่จะหายไปถ้าเป็นมรดกคุณก็มีโอกาสที่จะเสียมรดกให้กับคนในครอบครัวหรือมีการแบ่งมรดกเกิดขึ้นทำให้เจ้าชะตามีความทุกข์ใจแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็น คำทำนายฝันนะครับเมื่อฝันว่าได้อุ้มเด็กเพศหญิงนะครับหรือได้อุ้มเด็กผู้หญิงเกิดขึ้นนะครับมีความน่ารักมีความน่าชังมีความอ้วนจ้ำม่ำมีความเติบโตนะครับหรืออายุ1ขวบแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นคำทำนายฝันทั้งหมดนะครับอยู่ใน ในคลิปนี้นะครับถ้าใครอยากดูศาสตร์ตัวเลขนะครับตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับและเป็นศาสตร์ตัวเลขตามคำทำนายโบราณนี้อยู่ในข้อความด้านล่างนะครับใน description ด้านล่างนี้ใต้คลิปนี้นะครับจะมีศาสตร์ตัวเลขนั้นๆตามหัวข้อนั้นๆเนี่ยบอกทุกท่านอยู่นะครับใครที่ชอบด้านศาสตร์ตัวเลขนะครับก็ดูได้ด้านล่างนี้ได้เลยครับนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับหมีอ้วนดูดวงสวัสดีครับ